ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน โดยเนื้อหาทั้งหมดที่จะนำมาเล่าให้ฟังนั้น อ้างอิงมาจากนิยายฉบับแปลไทย ซึ่งภาคนี้จะเป็นภาคที่ 3 นะครับ เราจะใช้โปรแกรมอ่านสังเคราะห์เสียงเป็นคนเล่าให้ฟัง หากทุกคนเข้าใจแล้วก็ไปรับฟังนิยายกันได้เลยครับ ตอนที่ 16 ทะเลแห่งดวงดาว หากวันหนึ่งข้าจากไปแล้วท่านจะคิดถึงข้าไหม หน้าเอ๋อเงยหน้าขึ้นใบหน้าเล็กที่งดงามอยู่แล้วก็พลันดูสวยยิ่งขึ้นเมื่ออยู่ภายใต้แสงจันทร์และดวงดาวในค่ำคืนนี้ ทั้งวูหลินมึนงงไปครู่หนึ่ง ทำไมถึงต้องจากไปละ หน้าเอ๋อกล่าวด้วยน้ำเสียงแง่งอน ข้าหมายถึงว่าถ้าหากมันเกิดขึ้นยังไงล่ะ ทั้งวูหลินกล่าว ต้องคิดถึงแน่นอนสิจะคิดถึงมากๆด้วยข้ามีเจ้าเป็นน้องสาวเพียงคนเดียวนะ เอ๋หน้าเอ๋อเหมือนเจ้าจะสูงขึ้นอีกนิดแล้วนะ เกือบจะสูงถึงจมูกข้าแล้ว ข้าก็จะคิดถึงท่านเช่นกันจะคิดถึงมากๆด้วย หน้าเอ๋อกล่าวตอบอย่างไม่ตรงคำถาม ในดวงตาสีม่วงคู่โตนั้นมีหยาดน้ำใสๆคลออยู่ ทั้งวูหลินหัวเราะเบาๆพร้อมโอบไหล่ของนางไว้ หากเราอยู่ด้วยกันทุกวันก็ไม่ต้องคิดถึงแล้วเดี๋ยวข้าจะลองปรึกษากับท่านพ่อ ท่านแม่ หากข้าได้เข้าเรียนในโรงเรียนขั้นกลาง ปีหน้าเจ้าก็มาเข้าเรียนที่เมืองเดียวกัน พี่จะปกป้องเจ้าเอง หน้าเอ๋อไม่ได้กล่าวอะไรอีก ในตาสีม่วงฉายประกายความสับสน แล้วศีรษะจึงไปพิงบนบ่าของถังวูหลินอย่างไม่รู้ตัว รุ่งเช้า วันนี้ถังวูหลินตื่นเช้าเป็นพิเศษ แม้แต่อาหารเช้าก็กินน้อยกว่าปกติ ถังจือหลานเห็นความร้อนรนที่ฉายอยู่ในแววตาของลูกชาย ก็กล่าวพร้อมหัวเราะอย่างอดไม่ได้ เจ้าไม่อาจสงบใจได้แล้วหรือ อย่ารีบร้อนไปเร็วเกินไปหอวิญญาณยังไม่เปิดเลย สำหรับถังวูหลินแล้วนั้นวันนี้เป็นวันที่สำคัญมากเป็นพิเศษ เขาจะไปซื้อวิญญาณภูตแล้ว ท่านพ่อท่านคิดว่าข้าจะได้วิญญาณภูตแบบไหนมา ไม่ว่าอย่างไรถังวูหลินก็เป็นเพียงเด็กที่มีอายุ 9 ปี เพื่อวันนี้แล้วเขาพยายามมาตลอด ในที่สุดก็ถึงวันที่จะได้เก็บเกี่ยวผลจากความพยายามนั้น แล้วเขาจะสงบใจได้อย่างไร ถังจือหลันกล่าวพร้อมรอยยิ้มละมุน พ่อจะรู้ได้อย่างไรแต่ว่าไม่ว่าจะได้วิญญาณภูตแบบไหนมาเจ้าก็สามารถเลื่อนขั้นจากผู้ฝึกภูตเป็นผู้เชี่ยวชาญภูตหนึ่งวงแหวนได้ เช่นนั้นเจ้าก็จะเป็นผู้ใช้ภูตที่แท้จริงแล้วล่ะ และนับแต่นี้ไประยะห่างระหว่างเจ้ากับคนธรรมดาทั่วไปก็จะเพิ่มมากขึ้น ทั้งวูหลินพยักหน้าด้วยความตื่นเต้น แต่เขาไม่ทันได้ใส่ใจสิ่งที่แฝงอยู่ในคำพูดของผู้เป็นบิดา เมื่อมองดูถังวูหลินที่ดึงแขนพ่อของเขาออกจากบ้านไปอย่างอดรนทนไม่ไหว หน้าเอ๋อที่ยืนอยู่หน้าประตูมองส่งพวกเขาที่ค่อยๆเดินห่างออกไป ความสับสนฉายประกายในดวงตาโตคู่สวยนั้นอีกครั้ง นางขมวดคิ้วเบาๆราวกับกำลังพยายามใคร่ครวญอะไรบางอย่างอยู่ ท่านพ่อท่านเร็วหน่อยเร็วหน่อยสิ ทั้งวูหลินเดินอยู่ข้างหน้าอย่างกระโดดโลดเต้น พร้อมกับหันหลังมาเร่งผู้เป็นบิดาอยู่เป็นพักๆ ทั้งจือหลานส่ายหัวด้วยความจนใจอย่างอดไม่ได้ ความกังวลที่อยู่ก้นบึ้งจิตใจสะท้อนอยู่ในแววตาคู่นั้นของเขา การจะได้มาซึ่งวิญญาณภูตที่เหมาะสมกับตนเองนั้นไม่ได้ง่ายถึงเพียงนั้นน่าสิ ใช่ว่าเสียเงินซื้อมาแล้วจะได้วิญญาณภูตที่เหมาะกับตนเองแน่ๆ หอวิญญาณนั้นมีอยู่ทั่วทุกหนแห่งในแผ่นดินนี้ ไม่เพียงแค่บนแผ่นดินโต้หลัวแห่งนี้ แต่อีกสองแผ่นดินใหญ่ที่พบใน 1,000 ปีที่ผ่านมาก็เป็นเช่นเดียวกัน เมื่อ 10,000 ปีที่แล้วผู้คนของอาณาจักรเทียนโต้ที่เหลือรอดจากการปราชัยแก่อาณาจักรตะวันจันทราในตอนนั้นก็ได้พากันออกทะเลไป พวกเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากและอันตรายมากมาย จนค้นพบแผ่นดินอันกว้างใหญ่อีกผืนหนึ่ง ที่นั่นก็มีมนุษย์ที่เป็นชนพื้นเมืองอยู่เช่นกัน แต่พัฒนาการต่างๆยังมิอาจเทียบเคียงกับแผ่นดินโต้หลัวได้ พวกเขาจึงเข้ายึดครองแผ่นดินนั้นและขนานนามว่าแผ่นดินเทียนโต้ อาณาจักรตะวันจันทราและอาณาจักรซิงหลัวที่หลงเหลืออยู่บนแผ่นดินโต้หลัวก็มีการประทะกันอย่างไม่หยุดหย่อน อาณาจักรตะวันจันทราเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับความถดถอยลงอย่างช้าๆของอาณาจักรซิงหลัว แต่พวกเขาก็แสวงหาหนทางใหม่จนพบ เมื่อพวกเขาทำการวิจัยอย่างลึกซึ้งและค้นพบแผ่นดินใหญ่อีกแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปในมหาสมุทรอันไกลโพ้น จากนั้นอาณาจักรซิงหลัวก็ยึดครองแผ่นดินผืนนั้นอย่างเงียบเชียบและย้ายอาณาจักรทั้งอาณาจักรไปที่นั่นพร้อมกับนำพาทรัพยากรจำนวนมหาศาลไปด้วย พวกเขาขนานนามแผ่นดินผืนนั้นว่าแผ่นดินซิงหลัว หลังจากนั้นอาณาจักรซิงหลัวก็เปลี่ยนรูปแบบการปกครองเป็นแบบสหพันธรัฐและขนานนามว่าสหพันธรัฐซิงหลัว อาณาจักรตะวันจันทราที่ยึดครองแผ่นดินโต้หลัวก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสหพันธรัฐตะวันจันทรา หอวิญญาณมีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากว่า 10,000 ปี เพราะความสำคัญของพวกเขาที่มีต่อผู้ใช้ภูต รวมถึงการที่พวกเขาบุกเบิกยุคสมัยใหม่ด้วยการวิจัยสร้างสรรค์วิญญาณภูตขึ้นมา จึงมีสถานะทางสังคมที่สูงส่งและมั่นคง และกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งสามแผ่นดินใหญ่ กลายเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลระดับสูง เมืองอ้าวหลายก็มีสาขาย่อยของหอวิญญาณซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองเช่นกัน เป็นอาคาร3ชั้นรูปทรงหอคอยซึ่งเป็นสาขาย่อยระดับต่ำที่สุดของหอวิญญาณ หอวิญญาณในเมืองขนาดกลางจะมีความสูง7ชั้น และหอวิญญาณในเมืองขนาดใหญ่จะมีความสูง13ชั้น ส่วนหอวิญญาณสาขาหลักที่ตั้งอยู่ในเมืองเช็กหลังจากผ่านการซ่อมแซมบูรณะมานานนับปีก็มีความสูงทั้งหมด81ชั้น และถูกขนานนามว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนแผ่นดินโต้หลัว สำหรับถังวูหลินแล้วหอวิญญาณที่มีความสูง3ชั้นที่อยู่เบื้องหน้าเขานี้ก็คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในฝันของเขาแล้วล่ะ และหอวิญญาณแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในเมืองอ้าวไหลเช่นกัน ทุกคนต่างก็รู้ตำแหน่งที่ตั้งของหอคอยนี้ดีแต่น้อยคนนักที่เคยได้ย่างกรายเข้าไปในนั้น ยามที่พวกเขาไปถึงประตูใหญ่ของหอวิญญาณได้ถูกเปิดออกแล้วแต่กลับไม่พบใครเลย ถึงอย่างไรนี่ก็เป็นสถานที่ที่มีแต่ผู้ใช้ภูตมากันจำนวนผู้ใช้ภูตในเมืองเล็กๆอย่างเมืองอ้าวไหลนั้นน้อยจนนับนิ้วได้เลยทีเดียว ถังจือหลันพาลูกชายเดินเข้าไปในหอวิญญาณ ถังวูหลินสอดสายสายตามองดูรอบข้างอย่างไม่หยุดหย่อน เขามีความสนใจใคร่รู้เกี่ยวกับสถานที่อันเป็นที่เล่าขานนี้มากเหลือเกิน หอวิญญาณเป็นอาคารรูปทรงแปดเหลี่ยม3ชั้น4ด้าน8ทิศห้องภายในนั้นกว้างใหญ่มากบนพื้นเป็นหินอ่อนที่มีสัญลักษณ์ของหอวิญญาณ โถงใหญ่กว้างขวางมีประตูที่ไม่รู้ว่าเป็นทางเชื่อมไปแห่งหนใดอยู่รอบด้าน ข้างหน้าเป็นเหมือนโต๊ะที่จัดไว้สำหรับการติดต่อสอบถาม ด้านหลังมีผู้ปลุกวิญญาณที่ใส่เสื้อคลุมยาวสีเทานั่งอยู่ เมื่อเห็นพวกเขาผู้ปลุกวิญญาณก็ลุกยืนพร้อมมองไปทางถังจือหลัน สวัสดีพวกท่านมีธุระอะไรหรือ ถังจือหลันรีบกล่าวอย่างสุภาพสวัสดีท่านผู้ปลุกวิญญาณข้าพาลูกชายมาซื้อวิญญาณภูตดวงจิตภูตของเขาถึงระดับ10แล้ว เมื่อได้ยินเขากล่าวเช่นนั้นสีหน้าเป็นกันเองของผู้ปลุกวิญญาณก็ลดน้อยลงในทันทีเพราะเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าถังจือหลันไม่ใช่ผู้ใช้ภูตแน่นอน เอาเงินมาพอหรือเปล่าเขาเอ่ยถามอย่างเรียบเฉยถังวูหลินรีบตอบเอามาพอแล้วผู้ปลุกวิญญาณกล่าวพวกท่านจะซื้อวิญญาณภูตระดับไหน ถังจือหลานกล่าวด้วยความอดสูเล็กน้อยท่านผู้ปลุกวิญญาณพวกเราไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้รบกวนท่านช่วยอธิบายให้เราหน่อยได้ไหม ผู้ปลุกวิญญาณกล่าวด้วยท่าทางบ่งบอกความรำคาญไม่สอบถามให้แน่ชัดก็มาเลยหรือเมืองเล็กๆอย่างเมืองอ้าวหลายหอวิญญาณของเราขายวิญญาณภูตให้แค่3รูปแบบวิญญาณภูต10ปีสีขาววิญญาณภูต100ปีสีเหลืองและวิญญาณภูตเสี่ยงโชค วิญญาณภูต10ปีสีขาวมีให้เลือก73แบบวิญญาณภูต100ปีสีเหลืองมี11แบบวิญญาณภูตสีขาวราคา 70,000 วิญญาณภูตสีเหลืองราคา1 ล้านพวกท่านจะซื้อแบบไหน เมื่อฟังสิ่งที่เขากล่าวมาถังวูหลินตะลึงงันไปในทันทีพร้อมถามเสียงหลง ท่านผู้ปลุกวิญญาณวิญญาณภูตราคา 30,000 ไม่ใช่หรือทำไมถึง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร สามารถรับฟังได้ในตอนหน้านะครับ